สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดย teacher ศิริลักษณ์ ปั้นงามวงศ์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันเช่นเคยนะคะ เรามาทำลับสมองกันก่อนค่ะ ลับสมองนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำจำนวนที่กำหนดให้เรียงจากมากไปน้อยให้ถูกต้อง โดย teacher จะมีจำนวนทั้งหมด หก จำนวนนะคะ เท่ากับลับสมองของเรา หก ข้อ ฉะนั้น หนึ่ง ข้อจะมี หนึ่ง จำนวนหรือ หนึ่ง กรอบสีที่ teacher ให้เท่านั้นนะคะ ไม่ใส่เลขซ้ำนะคะเด็กๆ teacher ให้เวลานักเรียนทำ ห้า นาที แล้วเราจะมาเฉลยลับสมองพร้อมๆกันนะคะ ครบ ห้า นาทีแล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉลยลับสมองค่ะ ตามโจทย์นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อย ฉะนั้นข้อที่หนึ่ง จะตอบว่า หกล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด มากกว่า หกแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด จะมากกว่า สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ และมากกว่า สามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากกว่า ห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง มากกว่า ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกทุกข้อกันไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ การประมาณค่าจำนวนเต็มสิบและจำนวนเต็มร้อย ก่อนที่เราจะมาเริ่มการประมาณค่านะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าจำนวนเต็มสิบคืออะไรนะคะ จำนวนเต็มสิบคือ จำนวนที่หลักหน่วยลงท้ายด้วยศูนย์ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นต้นค่ะ ค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายค่าประมาณ นักเรียนเห็นเครื่องหมายใช่ไหมคะ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าเครื่องหมายค่าประมาณนะคะ มาดูที่หัวข้อแรกเลยค่ะ ค่าประมาณและค่าที่แท้จริงของจำนวนนับ นักเรียนดูที่กรอบรูปภาพรูป A นะคะ นักเรียนดูนะคะ ในภาพมีรูปแมวทั้งหมด สิบ ตัว ต่อไปนักเรียนดูที่รูปภาพ B นะคะ รูปภาพ D ถ้า teacher ไม่ได้นับแล้ว teacher ประมาณค่าเอา teacher ก็จะประมาณว่ามีทั้งหมด แปด ตัว แต่เมื่อเรานับจริงๆแล้วเรานับได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัว ฉะนั้นค่าประมาณ คือ แปด แต่ค่าที่แท้จริงคือ เจ็ด ตัวค่ะ เขาเรียกว่าการประมาณค่านะคะ ต่อไปเรามาดูที่รูปภาพ C ค่ะ รูปภาพ C teacher ให้ประมาณค่า นักเรียนประมาณได้เท่าไหร่คะ teacher ประมาณได้ประมาณ สิบห้า ตัวค่ะ ทีนี้เรามานับรูปลิงไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตัว อ่า แสดงว่าค่าที่แท้จริงคือ สิบสี่ ตัว ส่วนค่าประมาณคือ สิบห้า ตัวที่ teacher ประมาณไว้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูรูป E ค่ะ รูป E teacher ประมาณว่า เอ๊ะ เยอะๆแบบนี้น่าจะมีสัก ยี่สิบ ตัว teacher ประมาณค่าว่ามี ยี่สิบ ตัวนะคะ ทีนี้เรามานับไปพร้อมๆกันว่า รูปวาฬเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตัว ฉะนั้นค่าที่แท้จริงคือ ยี่สิบสาม ตัวค่ะ ส่วนค่าประมาณคือ ยี่สิบ ตัวที่ teacher ประมาณไว้ค่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ที่ teacher ประมาณตอนแรกเลย รูปหมามี แปด ตัว แต่ว่านับได้ เจ็ด ตัว รูปลิง teacher ประมาณไว้ สิบห้า ตัว แต่ทีนี้ teacher นับได้แค่ สิบสี่ ตัว อ่ะ ต่อไปค่ะ รูปปลาหรือรูปวาฬที่ teacher พูดเมื่อกี้นะคะ รูปวาฬ teacher ประมาณค่าไว้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวค่ะ แต่ teacher นับได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ฉะนั้น แปด สิบห้า ยี่สิบ เป็นจำนวนที่ประมาณได้เรียกว่าค่าประมาณค่ะ แต่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบสาม เป็นจำนวนนับที่ได้ ฉะนั้นเรียกว่าค่าที่แท้จริงค่ะ ค่าประมาณอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับค่าที่แท้จริงก็ได้นะคะ ค่าประมาณเต็มหลักสิบ ช่วยในการประมาณจำนวนกลุ่มอื่นๆให้สามารถประมาณได้ใกล้เคียงกับค่าที่แท้จริงมากที่สุดค่ะ ในบรรดาค่าประมาณหลักอื่นๆทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความหมายของจำนวนเต็มร้อยค่ะจำนวนเต็มร้อยหมายถึงจำนวนที่หลักสิบหลักหน่วยลงท้ายด้วยศูนย์นะคะทั้งสองหลักเลยหลักหน่วยกับหลักสิบลงท้ายด้วยศูนย์ค่ะเช่นหนึ่งร้อยเห็นหลักหน่วยกับหลักสิบไหมคะเป็นศูนย์ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่ง หมื่นหนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมคะ หลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักสิบก็เป็นศูนย์ เห็นไหมคะ การประมาณค่าจะเกิดทั้งหมดสองกรณีนะคะ เด็กๆ คือหนึ่งค่ะ ถ้าเราประมาณค่าหลักสิบหรือเต็มสิบ ให้นักเรียนดูที่หลักหน่วยนะคะ ถ้าหลักหน่วยคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้นักเรียนปัดทิ้งค่ะ แล้วเติมศูนย์นะคะ แต่ถ้ากรณีที่ เลขในหลักหน่วยเนี่ยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้นักเรียนปัดขึ้นค่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเลขข้างหน้า จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เช่น สิบสี่ นะคะ teacher ยกตัวอย่างสิบเป็นเลข สิบสี่ นะคะ เด็กๆ สิบสี่ มีหลักหน่วยเป็นเลข สี่ ค่ะ เลข สี่ อยู่ในกรณีที่ สอง ฉะนั้นต้องปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะ ปัดทิ้งค่ะ ฉะนั้นจาก สิบสี่ จะกลายเป็น สิบ หรือมีค่าประมาณเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูการประมาณค่ากันนะคะ ตัวอย่างค่ะ ประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบและจำนวนเต็มร้อยนะคะ ของจำนวนที่ teacher กำหนดให้คือ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า ค่ะ นักเรียนดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบก่อนนะคะ ข้างล่างนะคะ อ่า จะประมาณได้ ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ นักเรียนต้องดูที่หลักอะไรคะ หลัก หลักหน่วยก่อนค่ะ ฉะนั้นหลักหน่วยของ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า คือเลขอะไรคะ เลข เลข เลขห้าค่ะ ฉะนั้นเลขข้างหน้าต้องเพิ่มใช่ไหมคะ เราก็จะประมาณค่าได้ว่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ เห็นไหมคะว่าค่ามันเพิ่มขึ้น ค่าเพิ่มขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะว่าตามกรณีที่ teacher ให้เมื่อกี้มีสองกรณีใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้น แต่ถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดลง ฉะนั้นข้อนี้ ห้า หรือตั้งแต่ห้าขึ้นไปเราก็จะปัดขึ้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยกันนะคะเด็กๆ จากโจทย์เหมือนเดิมเลยค่ะ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แปดพันสองร้อยสามสิบห้า อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นจำนวนเต็มร้อย นักเรียนต้องดูที่หลักอะไรคะ หลักสิบค่ะ ถ้าหลักสิบมากกว่าห้า ให้นักเรียนปัดขึ้นหรือตั้งแต่ห้าขึ้นไปปัดขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้าหลักสิบน้อยกว่าห้า ให้นักเรียนปัดทิ้งแล้วเติมศูนย์ ข้างบนปัดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเติมศูนย์เหมือนกันนะคะ กรณีที่ที่หนึ่งนะ ถ้าหนูปัดขึ้นหนูก็ต้องเติมศูนย์เหมือนกันค่ะ อ่ะมาดูค่ะ ทีนี้โจทย์ข้อนี้ หลักสิบเป็นเลขอะไรคะ เลข เลขสามค่ะ เลขสามมากหรือน้อยกว่าห้าคะ น้อยกว่า ฉะนั้นเราปัดทิ้งแล้วเติมศูนย์ได้เลย อ่าจำนวนเต็มร้อยต้องเป็นศูนย์ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ ฉะนั้นปัดทิ้งแล้วหนูต้องเติมศูนย์ทั้งคู่ ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้คำตอบจะได้ว่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า มีค่าประมาณเท่ากับ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย ค่ะ ค่าลดลงเห็นไหมคะ เพราะว่าหลักสิบมีค่าน้อยกว่าห้านั่นเองค่ะ เข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นการหาค่าประมาณนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนค่ะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงกับจำนวนเต็มร้อยเต็มสิบของจำนวน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นักเรียนเห็นเส้นตรงไหมคะ เส้นตรงที่มีหัวลูกศรสองหัว เส้นนี้เรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ ทีนี้นักเรียนดู teacher ให้โจทย์มาว่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า นักเรียนดูนะคะ ถ้าเราเทียบจำนวนเต็มสิบ ให้นักเรียนโฟกัสที่หลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ฉะนั้น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า เราโฟกัสแค่หลักสิบกับหลักหน่วยก็คือ ห้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ ห้าสิบเก้า อยู่ระหว่าง ห้าสิบ กับ หกสิบ ถูกไหมคะ ฉะนั้นตรงหัวลูกศรถ้าใครกลัวสับสนหนูเขียนว่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ก็ได้ค่ะ หรือหนูจะเขียนแค่ ห้าสิบ เนาะ ทีนี้ของ teacher teacher เขียน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ทีนี้ทุกขีดในเส้นจำนวนของ teacher จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คือนักเรียนบวก หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ขีดแรก teacher เขียนว่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ขีดต่อไปขีดที่สองนับถัดมาทางขวามือนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆค่ะ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง อ่า ตรงกลางจะเป็น เจ็ดพันสาม ร้อยห้าสิบห้า ทีนี้ตรงปลายหัวลูกศรเราจะได้เป็น เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ เพราะว่า ห้าสิบเก้า อยู่ระหว่าง ห้าสิบ ถึง หกสิบ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า อยู่ใกล้หัวลูกศรฝั่งไหนมากที่สุดคะ อยู่ใกล้อะไรมากที่สุดคะ อยู่ใกล้ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ค่ะ ฉะนั้น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า มีค่าประมาณคือ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ วิธีการใช้เส้นจำนวนถ้า เลขที่เราต้องการหาอยู่ใกล้หัวลูกศรฝั่งใดมากที่สุด ให้เราตอบฝั่งนั้นนะคะ เช่นข้อนี้ หัวอยู่ใกล้หัวลูกศรฝั่ง เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ เราก็เลยต้องตอบว่ามีค่าประมาณเท่ากับ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ค่ะ ต่อไปเป็นการประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยค่ะ นักเรียนเราใช้เลขเดิมนะคะ ทีนี้เราจะโฟกัสที่หลัก หลักอะไรคะเด็กๆ หลักร้อยค่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดู เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า อยู่ระหว่าง เจ็ดพันสามร้อย และ เจ็ดพันสี่ร้อย นะคะ นักเรียนดูนะ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า อยู่ใกล้หัวลูกศรฝั่งไหนมากที่สุดคะ ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่ง ฝั่ง เจ็ดพันสี่ร้อย ค่ะ ฉะนั้น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า มีค่าประมาณคือ เจ็ดพันสี่ร้อย ค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ สามล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่คือโจทย์นะคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องมาดูว่า เลขโดดที่เราจะประมาณค่าอยู่ตรงไหนคะ อ่า อันนี้ teacher ให้ประมาณค่าจำนวนเต็มร้อย ฉะนั้นเลขโดดที่เราจะ นำมาประมาณค่าต้องอยู่ในหลักหลักร้อยค่ะ เห็น teacher ขีดไว้ไหมคะ สองขีดด้านล่าง อ่า คือเลข ห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปขั้นที่สองค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวามือนั่นก็คือหลัก หลักสิบนั่นเองค่ะ นักเรียนดูว่าหลักสิบมากหรือน้อยกว่าห้าคะ อ่า เท่ากับห้า ตามหลัก ถ้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้น แต่น้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง แต่ทีนี้ถ้าเท่ากับห้าให้นักเรียนปัดขึ้นเช่นกันนะคะ ฉะนั้นประมาณค่าข้อนี้จะได้ว่า สามล้านสามแสนแปดหมื่นสองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก มีค่าประมาณคือ สามล้านสามแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อย นั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ห้า ปัดขึ้นใช่ไหมคะ ที่เหลือต้องเติมศูนย์ในหลักหน่วยและหลักสิบค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ วิธีหนึ่ง ทำได้โดยพิจารณาเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณนะคะ ถ้าน้อยกว่า ห้า ให้ปัดทิ้ง แต่ถ้ามากกว่า ห้า หรือเท่ากับ ห้า ให้ปัดขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคาบนี้กันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักที่กำหนดให้ค่ะ โดยให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขมาเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์มาให้ teacher นะคะ เขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye ค่ะเด็กๆ